เดี๋ยวหมอขอตรวจดูหน่อยนะ ใกล้ไปฮะใกล้ไปอยู่นั่งอยู่ที่ฮะผมจัดการเอง หัวใจเต้นผิดจังหวะนี่ การหายใจของคุณเสียงเหมือนงูเห่าฟืดฟาดฟืดฟาด
มันขัดขัดอยู่ค่ะกลางคืนนี่กรน
ผมว่า ครูเพ็ญศรีต้อง หยุดกินของหมักสักพักนึงนะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ยในหมักก็คือต้องกินเลยมันกินเพื่ออยู่อยู่แล้วกินเพื่ออิ่ม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรหมอชอบปวดหัวมากเลย
ถ้าคุณชอบคุณก็ต้องมาหาหมอสิให้มันเป็นต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่หมอหมายถึงปวดหัวปวดหัวชอบปวดหัว
อ่ะก็ชอบไงชอบก็ต้องมาหาหมอ
ไม่
เอายานี้ไปกิน
ขอบคุณครับ
ยังไงวะนี่
หมอดิ
อ้าวสวัสดีครับคุณเพ็ญศรี เป็นไงบ้างครับเนี่ย
เป็นสีไม่สด
ไปยังไงมายังไงนะฮะมาถึงที่นี่เชียว
โอ้ย คุณหมออย่าเสียงดังเป็นสีไม่สดชื่นค่ะ
เป็นอะไรล่ะครับ
ปวดหัวนอนไม่หลับกระสับกระส่ายค่ะ
ไม่ค่อยสบายตัว
ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจดูหน่อยนะ ใกล้ไปฮะใกล้ไปอยู่นั่งอยู่ที่ฮะผมจัดการเอง หัวใจเต้นผิดจังหวะนี่ การหายใจของคุณเสียงเหมือนงูเห่าฟืดฟาดฟืดฟาด
มันขัดขัดอยู่ค่ะกลางคืนนี่กรน
ผมว่า ครูเพ็ญศรีต้อง หยุดกินของหมักสักพักนึงนะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ยในหมักก็คือต้องกินเลยมันกินเพื่ออยู่อยู่แล้วกินเพื่ออิ่มถ้าหยุดกินของหมักนี่มันมอมเลยต้องกินให้กินแนวนั้น
เดี๋ยวนะครับคุณเพ็ญศรีไอ้ของหมักที่ผมว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าของหมักของดอง
ไม่ใช่ของหมักมักที่แปลว่าชอบเหรอ
ไม่ใช่หมักครับของหมัก
เมื่อกี้
ของหมักของดอง
คุณหมอ หมักดอง
อ่ะ
ไม่ใช่มัก
ของหมักดอง
เอาหมักดอง โอเคค่ะโอเค
อันนี้คือต้องหยุดไปก่อน
ได้ค่ะได้
นะผมขอแล้วกันนะ
เพื่อสุขภาพ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ คุณเพ็ญศรีดื่มไหมครับ
ก็ได้นะคะแต่ว่าต้องเลิกงานก่อนนะจริงๆเป็นไม่อยากกินในเวลางานเดี๋ยว
เลิกงานเราเจอกัน
ใช่ค่ะ
จะบ้าหรือไงผมไม่ได้ชวนคุณไปดื่ม
อ้าว
ผมถามว่าคุณเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เยอะหรือเปล่า
อ๋อ ดื่มค่ะ
ตอนนี้คุณเพ็ญศรีเนี่ยห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น
มันจะดีเหรอคะ
มันต้องดีสิครับห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสิ้นมันดีอยู่แล้ว
มันไม่ดีค่ะคุณหมอเพชรจะทำให้ดูว่ามันไม่ได้จริงๆ
มันจะไม่ได้ยังไงคุณเพ็ญศรี อ่ะทำท่ากันเลยอ่ะสมมตินี่เป็นแก้วอ่ะ
อ่ะ ดื่มปึ๊
ปึ๊บ
บ
เฮ้ยคุณเพ็ญศรี คุณทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็คุณหมอเป็นคนพูดเองเมื่อกี้เจ้าว่าวเองห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสิ้นแสดงว่าสิ้นหรือกระโปรงหรือผ้าถุงเนี่ยต้องถอดออกทั้งสิ้นไม่มีสิ้นเลย
โอ้ยจะบ้าเลยคุณเพ็ญศรี
เอ้า
ผมไม่ได้ไปถึงอย่างนั้นไอ้คำว่าทั้งสิ้นคือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมด
หมายถึงว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดทุกชนิด
ถูกต้อง
แล้วพูดทั้งสิ้นทำไมสิ้นคือกระโปรงคือผ้าถุงคุณหมอพูดไม่รู้เรื่องตั้งแต่ของมักเลยได้ค่ะเนี่ย
ขอโทษแล้วกันนะเป็นว่าสำคัญที่สุดนะครับคุณต้องกินอาหารครบ5 หมู่นะ
โอ้โหมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ้าวก็ต้องขนาดนั้นสิครับ
ห้าหมู่เลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ตายแล้วปะนี่
เอางี้คุณไปนอนรอบนเตียงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมไปตรวจอีกทีนึงเดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟแป๊บนึง
แต่ ทำไมอะคะเนี่ย
ปวดหัวว่ะ เป็นยังไงบ้างครับครูเพ็ญศรี
มักบอตะบุงแต่ว่ามันบ่ค่อยแสบปานไหน
โอเคไหมครับ
มันบ่ค่อยแสบปานไหนโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรเนี่ย
ห้าหมู่
คุณไหม
อุ๊ยอ่ะ
คุณไหวไหมเนี่ยผมบอกคุณว่ายังไง
คุณหมอบอกเพ็ญศรีว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่
ก็ใช่ไง
หาหมู่ดิเพื่อนสนิทของเพ็ญศรีค่ะ
อ๋อคือ5 หมู่
ห้าหมู่หมู่
เพื่อนก็5 คน
หาคนหาหมู่ค่ะ
โอ้ยช่วย
เฮ้ย
ผมหมายถึงว่าอาหาร5 หมู่คือกินอาหารน่ะให้ครบหลักตามโภชนาการ5 หมู่ไม่ได้เอาเพื่อนมากิน5 คนแบบนี้
คุณหมอพูดไม่เคลียร์สามอันแล้วนะคะ
ไม่ใช่พูดไม่เคลียร์หรอกมึงโง่
เงื่อนจะมาเป็นครูได้ยังไง
มีกูรู้คนเดียวมึงโง่ไง นะ ไปนั่งแดกที่บ้านมึงนู่นไป
โหเราอารมณ์ดีเมื่อ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า